อ่าไอ้ที่เกาะเกาะอยู่เนี่ยคือคราบดินโคลนทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับทำให้ปั๊มเราอุดตันนะครับ แล้วก็ มันมัน อ่าแรงมันส่งน้อยนะครับ มอเตอร์ทำงานหนักนี่นะครับ ถ้าท่านไม่เช็คเลยนะครับ มอเตอร์มันทำงานหนักนะครับ เพราะว่าอ่าตัวตัวท่อมันตันแล้วมันมันดันแรงดันสูงนะครับผมแล้วบ้านใครนะครับที่น้ำเคยใช้แรงนะครับ แล้วตอนนี้ไม่แรงนะครับ ฝักบัวนะครับ อุดตันบ่อยๆนะครับ ผมตัวตะกอนคราบเลนโคลนทรายต่างๆนะครับ มันมาสะสมอยู่ในระบบปั๊มน้ำนะครับที่การ แกะนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวปั๊มน้ำนะครับ ผมเครื่องตัวนี้นะครับ
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ แกะนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวปั๊มน้ำนะครับ ผมเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นHITACHIนะครับผม ก็ การใช้งานนะครับ สมบุกสมบันนะครับผม อันนี้หอยทากนะครับ นี่นะครับ อาการนะครับตัวนี้ ตันนะครับผม ตัน น้ำไม่ออกปั๊มทำงานนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ส่งออกนะครับผม ใช้ใช้อยู่ก็เป็นกระทันหันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับ ก็เบื้องต้นได้แกะ ตัว สองตัวนี้ดูแล้วนะครับผม ครั้งแรกที่ถอดออกมานะครับผมตัวนี้นะครับ มีแต่อาคราบ เป็นขี้โคลนเต็มไปหมดเลยนะฮะตรงนี้กับตรงนี้นะครับสองจุดนี้นะครับ แต่ว่าเราลองแกะแล้วทำความสะอาดแล้ว แต่ว่ามันยังไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเปิดตัวใหญ่นี้นะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับว่า อ่ามันตันเพราะอะไรนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการถอดอุปกรณ์นะครับทุกชิ้นส่วนนะครับทั้งระบบของปั๊มน้ำตัวนี้นะครับให้ดูนะครับแล้วก็เอาออกมาทำความสะอาดครับเพราะเท่าที่เราเห็นนะครับผมมีคราบ ดินโคลนต่างๆเข้าไปเกาะอยู่ในระบบปั๊มน้ำเนี่ยเยอะมากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับถอดตัวเช็ควาล์วนะครับตัวฝาเช็ควาล์วนี่ออกนะครับแล้วก็ตัวฝา pressure นี่ออกนะครับเพื่อที่จะทำการ ทำการเช็คนะครับตัวฝุ่นต่างๆนะครับถ้าไปเกาะในตัวเช็ควาล์วนะครับผม มันอาจจะทำให้ ปั๊มเราทำงานผิดปกติได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มทำงานยาวเลยนะครับหรือว่าตัดตลอดหรือว่าไม่ทำงานเลยนะครับ
นะเราจะเห็นได้ว่านี่นะตัวจ่ายตัวทางน้ำออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างสกปรกมากนะครับ นี่นะครับคราบดำๆพวกนี้ขอ
เนี่ย
เนี่ยนะฮะดำๆพวกนี้มันเกาะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยที่ผมแคะออกมาเนี่ยนะฮะในถาดนี้นะครับคือผมเอาออกมาจาก ในนี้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 ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวต้องทำการล้างนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำร้อน ราดนะครับเพื่อให้มันออกได้ดีนะครับเป็นคราบหินคราบทรายคราบโคลนเลนต่างๆนะครับ นี่นะครับ เป็นอ่า เป็นน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเป็นน้ำมันกิโลครับ นี่นะครับปั๊มน้ำ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตรงตัวเครื่องตรงนี้นะครับตัวเครื่องตรงนี้จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ อ่าไอ้ที่เกาะเกาะอยู่เนี่ยคือคราบดินโคลนทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับทำให้ปั๊มเราอุดตันนะครับแล้วก็ มันมัน อ่าแรงมันส่งน้อยนะครับ มอเตอร์ทำงานหนักนี่นะครับ นี่แค่ออกมานะครับ นี่นะครับมันเกาะ ฝังอยู่ในนี้นะครับ นั้นเราต้องล้างให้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 เอี่ยมทั้งระบบนะครับ
สำหรับตะกอนต่างๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำของบ้านท่านนะครับว่า คุณภาพน้ำของท่านเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับเครื่องนี้นะครับก็ใช้ควบคู่กับน้ำบาดาลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคราบมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะถอดออกมาแล้วทำการใช้น้ำแฟบธรรมดาเนี่ยล้างนะครับผม แล้วก็เราก็จะใช้น้ำร้อนนะครับผมในการที่จะ ช่วยให้ตัวคราบนั้นหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ ด้วยการต้มน้ำร้อนนะครับ แล้ววางไว้นะครับ ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงนะครับผมแล้วก็เอาตัว อุปกรณ์ของเรานั้นเข้าไปใส่ไปแช่ในน้ำร้อนเลยนะครับ
ใบเลื่อยไปไหน
ไปเรื่อย
ให้เพื่อนๆถอดฝาครอบใบพัดที่เป็นทองเหลืองนี่นะครับ เพื่อที่จะทำการเช็คใบพัดนะครับว่า อยู่ในสภาพปกติใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับผมก็จะเป็น ไขควงขันฝาครอบออกมานะครับ
เอี่ยมไหม ไอ้ยา ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นใบพัดนะครับใบพัด ตัวนี้เป็นใบพัดนะครับ นี่นะฮะ
หลังจากที่ทำการถอดฝาครอบใบพัดออกมาแล้วนะครับทำการหมุนดูนะครับว่าสภาพใบพัดยังหมุนได้ปกติหรือไม่นะครับ แล้วก็ดูตัวฝาครอบนะครับกับใบพัดนะครับว่ามีการ มีมีการสึกหรือไม่นะครับผมถ้ามีการสึกนั่นแปลว่านะครับ ตัวใบพัดเนี่ยอาจจะหมุนไม่ตรงศูนย์นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเช็คที่ใบพัดด้านหน้าแล้วนะครับผมด้านหลังนะครับบางทีบางครั้งนะครับตัวใบพัดที่ระบายความร้อนซึ่งเป็นพลาสติกนะครับอยู่ด้านหลังของมอเตอร์นะครับอาจจะสึกได้นะครับตัวนี้จะทำให้มอเตอร์ร้อนเร็วนะครับก็ เช็คด้านหลังด้วยนะครับว่าใบพัดอยู่ในสภาพปกติหรือไม่นะครับ อีกตัวนะครับก็คือถังแรงดันนะครับตัวนี้เป็นถังก๊าซนะครับเราต้องถอดออกมาเช็คนะครับผมถ้ามีน้ำอยู่ในนั้นเป็นปริมาณมากๆนะครับ
ตัวนี้นะครับ
แสดงว่าถังตัวนี้เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมถังที่ดีก็ควรจะมีน้ำอยู่อาอาจจะติดนิดๆหน่อยๆนะครับผม
ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะต้องล้างนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะตัน ชนิดรุนแรง
ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับเป็นตัว ระบบทางน้ำออกนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการแกะนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ
เราอยากรู้ว่ามันตันสนิทยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ทำให้น้ำไม่ออก มันแน่นอนนะครับ มาดูนี้กันก่อน ดู ดูตัวน้อยของมันก่อน นะครับ มีทุกอนูนะครับ ไอ้คราบขี้ ต่างๆนะครับ โคลน
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ถอดนะครับชิ้นส่วนออกมาแยกออกมาเพื่อทำความสะอาดนะครับ
ภาพอย่างนี้นะ
ก็สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ทำตามได้นะครับ รวมถึงการประกอบคืนกลับมานะครับ
เป็น
ประกอบอย่างไรถึงจะถูกต้องนะครับ ก็ดูวิดีโอนี้นะครับผม
แบบง่ายๆระบบที่ปรับสูบน้ำ
ที่เรากำลังถอดนะครับ ตัวกระบอกกลมๆด้านบนนี้นะครับ เป็น pressure switch นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น ช่องรูอากาศนะครับผม เดี๋ยวเราทำการถอดออกมานะครับ
นี่ครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นสปริง
จะมีลูกยางข้างในนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ
อ๋อ ตัวนี้เคยถอดแล้ว
ปั๊มน้ำมีอาการเสียยังไงนะครับ ต้องมาเช็คดูตรงนี้เช่นกันนะครับผม
เป็นตัว ควบคุมมัน
ตัวนี้เวลาถอดต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสปริงมันจะเด้งออกมานะครับ ก็ข้างในมันจะมีเป็นแผ่นยางสีดำๆนะครับ แล้วก็ เป็นสปริง แล้วก็มีถ้วยพลาสติกเล็กๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ ก็เวลาประกอบนะครับ ตรงนี้สำคัญต้องประกอบกลับไปนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ ดูคลิปตรงนี้ให้ดีนะครับผม
อยู่ลักษณะนี้อันนี้ล้างอยู่
เพราะว่าเวลาเราประกอบถ้าผิดนะครับ ตัวปั๊มจะทำงานผิดปกติทันทีนะครับ
ตัวเปิดปิดเป็นวาล์ว มันมีแผ่นยางอีกแผ่นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ตันแน่นอนนะครับนี่ เดี๋ยวล้วงมาให้ดู
นี่ครับ อยู่ในนี้ครับ แล้วมันจะใช้งานได้ยังไงนะครับ ขนาดแค่มีเศษอะไรไปติดที่หน้า ตัว เซนเซอร์มันก็ยัง ทำงานผิดเลยนะครับ อันนี้เป็นถึงขนาดนี้นะครับ
สปริงอยู่ตรงนี้นะ
นี่นะครับ เละเทะ ตัวนี้ที่ผมเป่านี้ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไปนะครับ ว่าแต่ตัวไหน เมื่อกี้ เมื่อกี้คือเอามาจากไหน ตัวนี้ใช่ไหม หนึ่ง สองสาม สามสี่ตัวนะครับผม สี่ตัวคือตัวนี้ ผมมาพนันกันว่าจะมีน็อตเกิดไหมนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ฝาครอบใบพัดกลับไปที่เดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะใส่นะครับ ให้เช็คดูที่ห้องใบพัดนะครับ ว่ามีเศษอะไรนะครับ อย่างเช่นเศษหินเศษน็อตตกอยู่หรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้ามีนะครับแล้วเราปิดฝาไปแล้วไปเปิดใช้งานนะครับ อาจจะไปขัดกับใบพัดนะครับทำให้ใบพัดบินแตกนะครับ หรือว่าแกนคด หรือว่าทำให้มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไหม้ได้นะครับ อาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับผม
ฝาครอบใบพัดกลับไปนะครับ แล้วใส่ให้ตรงนะครับ มีรูเข้ารูออกนะครับผม กลับไปที่เดิมนะครับ ตัวหนังสือเขาก็จะอยู่ ในแนวที่ถูกต้องครับ
มันซับซ้อนมากเลย
หืม
อีกตัวนี้ซับซ้อนมาก
รู้เหรอ
อืม มากกว่า
สำหรับตัวนี้นะครับมันจะมีคล้ายๆเดือยล็อกอยู่นะครับ แล้วก็มี สปริงอยู่ด้านในนะครับ เราจะต้องเอาเดือยกดที่เดือยล็อกนะครับ
สุดยอดครับตัวนี้
แล้วก็หาไขควงแหย่มันออกมานะครับ
สนิทครับ ทำสนิทครับ
ข้างในนี้จะมีสปริงนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ
ตัวนี้เป็นสปริงนะครับผม ต้องค่อยๆเอาออกมานะ นี่ครับในรูตันสนิทครับ
อืม
อ่ะสิ่งที่เราได้ก็คือนี่ครับยังมีบางส่วนที่มันนะครับ สปริงนะครับ แล้วก็ เอ่อมีทิ่มลงไป เสร็จแล้วมันจะมี ตัวล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเป็นตัวล็อกของมัน นะครับใส่เข้าไปให้ตรง นี่ครับใส่เข้าไปให้ตรงตัวล็อกมันก็จะมาล็อกตรงนี้พอดีนะครับ อัดเข้าไป โอเคนะครับผม อันนี้ก็คือ แสงเยอะไปหรือเปล่า มันเป็นเวลากลางคืนนะครับตอนนี้ สอดเข้าไป อย่าเพิ่งใส่น็อตนะลองประกอบดูก่อน ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ
ไอ้ไม่ไอ้ไอ้นี่มันทำงานยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแยง ตัวนี้ก็คือแบบนี้ ประกอบเลย อืม นี่นะครับ นี่
ของถ้ามีก็มี ตัวสั้นนิดเดียว
ตัวยางตัวนี้นะครับใส่ไปแบบนี้นะฮะ คว่ำลงไปนะครับ นี่นะครับแล้วมันจะมีถ้วยพลาสติก ถ้วยพลาสติกใส่ลงไปนะครับ มันจะมีอ่า บล็อกอ่าเขาเรียกอะไร เนี่ยเดือยของมันอยู่เพื่อให้สวมลงไปนะครับ แล้วก็เอาสปริงวางนะครับแล้วก็ เอาตัวนี้ สวมลงไปนะครับ โอเค นี้ ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใช่ช่องตัวนี้ อันนี้เหรอ ฮะ หกนะ
มันมี
นี่ตัวเล็ก
มันมีเบอร์นั้น
ตัวเล็กนี่เหรอ
เบอร์ เบอร์เบอร์แปดเก้า
ตัวเล็กอยู่ไหน นี่หมดแล้วเหรอ โอเค ไม่ต้องขัน อัดแรงนะครับผมเดี๋ยวเกลียวเสีย เอาตึงมือนะ อืม อีก ชิ้นส่วนมัน นะ นี่ ตรงนี้ ไหม ถูกไหม
อืม
ไม่มีอะไรเหลือนะ
น่าจะถูก
ตรงนี้ก็คือใส่นี่ อืม ตะกร้อมันเป็นไหน
นะ
ตะกร้อมันเป็นไหน
อืม
ใส่ตรงไหน
แล้วก็นี่นะ
อ๋อนู่นนู่น ข้างกลวย กลวยกลวยมันบัง
เนี่ยเนี่ย
อืม
อันนี้พี่ไม่ได้ใส่นะ มันเป็นเกลียวตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้ หม้อหม้อแรงดันตรงนี้นะครับ จบไป นะ จบจบจบ โอเคนะครับผมเราทำการ ถอดปั๊มน้ำนะครับ ออกมาล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ ประกอบกลับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ ซึ่ง ต้องรีบใช้น้ำนะครับ แต่ว่าการถ่ายทำหลังจากนี้น่าจะถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงนั้นมันมืดนะครับแล้วเดี๋ยวเราเป็นเป็นยังไงได้ผลยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเราไปดูกันนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการล้างปั๊ม น้ำตัวนี้นะครับ ในเมื่อคืนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับบ้านใครนะครับที่เคยใช้น้ำแรงนะครับ แล้วปัจจุบันมันเบาลงนะครับ หรือว่าฝักบัวอุดตันบ่อยๆ แก้ไขแล้วก็ยังอุดตันอยู่นะครับผมให้มา เช็คดูที่ต้นเหตุนะครับผมอาจจะเป็นที่ตัวปั๊มนะครับ หรือว่าตัวระบบส่งน้ำต่างๆ ท่อต่างๆ หรือรวมไปถึงถังเก็บน้ำด้วยนะครับ ให้ล้างนะครับ ล้างถังก่อนนะครับ ทีนี้พอล้างถังแล้วให้ท่านล้างปั๊มล้างบ่อยๆนะครับ ระบบพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าใช้น้ำบาดาลนะครับ ถังนี้ให้ล้างบ่อยๆ กองมาเก็บแล้วก็ถังตัวนี้ให้ล้างบ่อยๆนะครับผม ถังนี้อาจจะล้างประมาณสักสามเดือนครั้งนะครับ เพราะจะมีตะกอน ตกตกอยู่ที่ก้นถังนะครับผมให้ล้างประมาณสักสามเดือนครั้งปล่อยน้ำทิ้งนะครับส่วนตัวปั๊มนี้นะครับให้เพื่อนๆล้างนะครับอาจจะปีละครั้งก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นน้ำประปาก็สองปีครั้งนะครับผมหรือว่าถ้ามันมันมีอาการก็ให้เพื่อนๆเปิดเช็คดูนะครับอาการมันเป็นยังไงนะครับผมถ้ามันตันนะครับน้ำมันจะเบาลงนะครับแล้วก็มีเศษอะไรต่างๆไปไปอุดฝักบัวเอ้ยเปิดก๊อกมาแล้วมันน้ำมันไม่สะอาดนะครับก็จะต้องมาเช็คที่ระบบพวกนี้นะครับถ้าท่านไม่เช็คเลยนะครับมอเตอร์มันทำงานหนักนะครับเพราะว่าตัวตัวท่อมันตันแล้วมันมันดันแรงดันสูงนะครับผมแล้วก็มันจะทำให้มอเตอร์นั้นเสียเร็วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเปิดน้ำออกมา อ่าปั๊มจะทำงานแล้วก็ตัดปั๊มจะทำงานแล้วก็ตัดนะครับผมเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนนะครับขอให้เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับผมก็เมื่อคืนฉุกเฉินนะครับเราก็เสร็จกันประมาณอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าจะได้อาบน้ำนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมอ่าขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับตอนนี้เรามาต่อแล้วนะครับปั๊มทำงานปกตินะครับแล้วก็ อ่า น้ำออกดีมากนะครับเมื่อกี้ยังไม่ทันเสียบปลั๊กเลยนะครับ น้ำพุ่งออกจากทางออกเลยนะครับผมก็คล่องหายใจสะดวกนะครับตอนนี้นะครับน้ำกำลังปั๊มกำลังทำงานนะครับเพื่อเติมน้ำที่อยู่ในท่อประปานะครับที่หายไปนะครับ ก็จะเปิดปั๊มอยู่อย่างนี้นะครับปั๊มมันก็จะทำงานแบบนี้สักระยะหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลงานกันต่อนะครับตอนนี้มืดแล้วนะครับผม